กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่อยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศพบพ้อกับช่องน้องอาเนยอีกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เนาะตอนแบบ เฮาออกมาตั้งแต่ 11 โมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะออกมาทำงานพี่น้องเอ้ย ทำงานมื้อแรกของที่เฮาได้ลงมาเนาะ ก็ ออกมาเฮ็ดงานเพิ่นตอนนี้เพิ่นก็ปั้นขนมพี่น้องก็นึ่งไปสุกหลายหลายเทื่อแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ยังสินึ่งขนมอีกอยู่เพราะว่าลูกค้าสั่งของพี่น้องเอ้ยออกมาซอยเพิ่นเนาะ นี่ใส่ถั่วเหลืองก็ได้แล้วเตรียมตั้งน้ำนึ่งก่อน เติมน้ำอีกน้อยนึงเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ตีแป้งให้เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดขนมพี่น้องเอ้ย ลูกค้าสั่งของ อากาศข้างนอกร้อนแฮงปะลุงเอ้ยคือกันกับอยู่บ้านเฮาเลยเนาะแบบโอ้ย บ่ต่างกันหยังเลยกับอยู่บ้านเฮานี่ ร้อนโพด นี่ก็สินึ่งใส่ถั่วเหลืองซาลาเปา ได้แล้วเนาะเฮาสิซูนๆเบิ่งว่ามันนุ่มๆแน่ ได้แล้ว นุ่มๆแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกบักใหญ่ๆนะ ตอนนี้ก็ตีแป้งเนาะ ตีแป้งให้เพิ่น นี่พี่น้องมี FC ซื้อของมาฝากเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง เฮาก็สิแบ่งให้น้องกินในร้านนะพี่น้องให้กินนำกัน คนละทงกับแม่แก้มบุ๋มพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังเฮาก็ยังบ่ทันได้เบิ่งเลย ว่าอีหยังแน่เนาะ เป็นของแซ่บอาเนยบ่ นี่เป็นเขาเอิ้นอิหยังก็เฟรนช์ฟรายบ่มันอันนี้นะ แม่อาเนยมักสุดยอดพี่น้องแซ่บ นี่แล้วก็อันนี้ มันก็จะอุบเอาก็จะใหญ่แท้ นี่พี่น้อง เอิ้นไก่อิหยังนี่ไก่ FC บ่หรืออิหยังนี่แหละ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ ขับรถขับลางให้ตลอดปลอดภัยให้มี ร่างกายแข็งแรงตลอดไปเด้อให้ร่ำให้รวยเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆแม่เนยก็อวยพรบ่เป็นบ่ลุงเอ้ย ดีใจหลายเนาะในของฝากว่าแต่ลงมาฮอดเพิ่นก็ ซื้อมาฝากโลดนี่ ของกินกับน้ำจิ้มพี่น้องเอ้ยแซ่บ กล่องบักใหญ่ค่ะ คนละถุงกับแม่แก้มบุ๋มนะคนละสูตร ทางเบิดเพิ่นซื้อมาให้สองสูตรเนาะ แซ่บพี่น้อง แล้วน้องอันนี้ก็สิแบ่งให้น้องกินในร้าน กินนำกันพี่น้อง เลยเนาะ
พอแล้ว
น้องคนสวยพี่น้อง
พี่มิตรแบ่งให้ค่ะ
เอ้ยน้องคนสวย กินน้องกิน แม่น้องเนยกลับหามื้อหกมื้อก็ยังงามคือเก่าพี่น้องเอ้ยน้องคนสวยฮะนี่ น้องสาวคนสวย
พี่นิดก็ไปกิน
เออกินกินพี่นิดกินนะพวกแม่กระบุ้มก็นั่งกินอยู่นอกพู้น บรรยากาศข้างนอกปะลุงเบิ่งบรรยากาศข้างนอก แม่แก้มบุ๋มก็นั่งกินอยู่นอก อากาศร้อนหลายเนาะ นี่มาก็ทำขนมพี่น้องนี่ เจ๊เพิ่นจัดใส่ถาดป๊าดโต อันนี้คือลูกท้อเด้อพี่น้องเด้อ ลูกท้อเนาะ ข้างในเป็นใส่ถั่วเหลืองพี่น้องเอ้ย ลูกค้าสั่งเจ๊เพิ่นจัดให้งามงามเพิ่นดูเพิ่นจัด ลูกค้าสั่งเอาไปไหว้พี่น้องเอ้ย ปิดไว้เนาะอย่าให้มันนิ่มๆ เดี๋ยวมันสิแข็ง นี่ก็ซาลาเปาพี่น้องดู ลูกค้าสั่ง ใส่ถั่วเหลืองคือกันอันนี้ก็เนาะ สามถาดคือกันพี่น้อง พอแต่มาปลาลุงยังบ่ได้เห็นองค์พระเจดีย์เลยเนาะได้แม่อันนั้นสิรีวิวให้เบิ่ง เห็นได้ไหมกระบุ้ม
สบายดีพี่น้อง
ปะนัง
ลงคลิปยังบ่ได้พี่น้องจักมันเป็น ว่าเน็ตเบิดบ่
บ่ที่เติมบ่แล้วเมื่อนะคือว่า
เติมแล้วลงบ่ได้
Wi-Fi มันขึ้นอยู่บ่
ลงอยู่ล่ะ สัญญาณมันนั่นมาไปมามา
สัญญาณ Wi-Fi บ่ขึ้น
บ่
ปิดเน็ตก่อน พี่นี่เราเปิด Wi-Fi เปิดสองรอบ Wi-Fi เอ้ย
เปิดขึ้นเองมันน่ะ คือเก่าหั้นแหละ
ปิดอันนี้ แป๊บนึงอย่าพาไปเห็นมัน นี่มาแล้วเลย เบิ่งบรรยากาศข้างนอกปะลุง องค์พระเจดีย์สิมีงานเด้อพี่น้องเอ้ย องค์พระเจดีย์สิมีงานเนาะตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7พี่น้องก็บ่ฮู้ว่างานอิหยังแต่ว่าได้ยินแว่วๆว่าสิมีนักร้องลงมาหลายพี่น้องเอ้ย สิมีนักร้องลงมาเนาะสิมีนักร้องมาร้องเพลงพี่น้องเอ้ย นี่ เราก็เห็นภาพเนาะ FC ทุกท่านแวะมาเที่ยวงานองค์พระก็อย่าลืมแวะมาเด้อ ร้านซาลาเปาเด้อแม่น้องอาเนยอยู่เนาะ อยู่ซอยกลางนี่แหละพี่น้องเอ้ย สิพาไปเบิ่งไส้กรอกอีสานก่อน มื้อนี้เป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้ อันนี้คือหน้าร้านเฮาพี่น้อง โอ้แฟนซีขายดีมื้อนี้สิเบิดแล้ว เหลือ5ตัวเนาะ เป็นมันโถซาลาเปา จะลูกใหญ่ๆเลย พาไปเบิ่งไส้กรอกอีสาน บ้า พี่น้องเบิ่ง เป็นไงพี่วันนี้ขายดีเปล่า
เงียบๆได้ช่วงเช้าช่วงนี้ก็เงียบแล้ว
โอ้
ช่วงเช้าได้หน่อย
ช่วงเช้าคนสิเยอะเนาะ ไส้กรอกอีสานพี่น้อง
ขาย
นี่เพิ่นปิ้ง
ที่ขายตลาด
วันนี้ยัง ไม่ขายยังไม่ขายพรุ่งนี้ ให้น้องเนยมาพริกให้เพิ่นเนาะ ช่วย
เหรอ
<laughs> นี่เปรี้ยวกับไม่เปรี้ยวเหรอ
จ้ะ เส้นกับหมู
หมดแค่นี้แหละสิพี่
นี่แยะที่บ้านก็มีนี่เป็นลังเลย
อ๋อ โอ้เอามาเยอะวันนี้
50 โล
โอ้
แต่ไม่หมดหรอก50 โลเขาเพิ่งมาส่งเอง
ช่วงเช้านะคนจะเยอะหน่อยเนาะ
เช้าอะได้อยู่
แม่ค้าขายก็หลายพี่น้องเอ้ย ก็สิมีครบเลยเนาะแนวอยู่แนวกินหลายพี่น้อง ร้านขนมปัง ขนมปังก็แซ่บๆพี่น้อง นี่เจ๊ใบพี่น้อง ใส่ใบสิวท่อไปเนาะ ทำซีลให้ลูกค้าอันเด้ ซีลเป็นถาดเป็นถาด ซื้อไปไหว้เป็นวันเกิดวันหยังก็ได้พี่น้องเอ้ย งามๆสวยๆเนาะ เพิ่นเฮ็ดสวยเฮ็ดงามเด้อ พี่น้อง หมูสับนึ่งมาใหม่ๆ ลูกใหญ่ๆ ฮ้อนๆ เลยพี่น้องดู อุ้ย สวยเลยเนาะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เบิ่งดู
ไอ้นั่นแล้วอะ รวมค่าถาด ถาดละ 6 บาท แล้วรวมก็พันเท่าไหร่
ปาดโธ่พี่น้อง
ได้
มีแต่ลูกใหญ่ๆ เลย สุกแล้ว อันนี้เป็นไส้หมูสับไข่เค็มเด้อพี่น้องเอ้ย กินลูกเดียวนี่อิ่มเลยเนาะ หมูแดงพี่น้อง นึ่งสุกแล้ว นี่เป็นไส้หมูแดงเด้อ สุกแล้วเนาะ นึ่งสุกแล้วมีแต่ลูกใหญ่ๆ เบิ่งดู ยังฮ้อนทวนๆ อยู่เลยป้า ดูอายฮ้อน อันนั้นจะเป็นหมูสับ นี่แผ่นซีเนาะ แผ่นซีก็ใส่หมูแดงพี่น้องเอ้ย ทำแผ่นซีหากะทำแล้วเนาะ นี่เป็นหมีแพนด้าเด้อ เป็นรูปหมีแพนด้าเนาะ หากะทำแล้ว เอาล่ะเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากเบิ่งฝากชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี พี่น้อง เบิ่งดู เมื่อวานเฮาไปเยี่ยมยายเนาะ ยายแม่เฒ่าหนูแหละพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเนาะ แต่ว่ามามื้อนี้ เมื่อคืนนี่เพิ่นเสียชีวิตตอนเมื่อคืนนี้ เมื่อวานเฮาก็บอกเพิ่นเนาะ เพราะว่าเห็นเลือดเพิ่นไหลนำปาก เฮาก็เลยบอกว่า แม่เฒ่าเอ้ย บ่ต้องทรมานเด้อ เห็นไปก็ไป ไปก็ท่านบ่ใหญ่บ่สูงก็ไปโลด ว่าบ่ต้องทรมานตัวเอง เมื่อคืนนี่เพิ่นก็เสียชีวิตพี่น้องเอ้ย เสียแล้วเมื่อคืนนี้เนาะ แบบบ่อยากให้เพิ่นทรมานหลายพี่น้องเอ้ย เลือดออกปาก คือแบบคือสิเจ็บในหรือใดๆหั้นเนาะ แบบทรมานหลาย ก็เลยบอกเพิ่น คันบ่ใหญ่บ่สูงก็ให้ไปซะ ว่าบ่ต้องทรมานตัวเอง เมื่อคืนนี่บัดเสียแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้เพิ่นแบบไปดีเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เสียใจนำเพิ่นเนาะ จั่งใดก็ฝากเบิ่งฝากชมให้กำลังใจแม่น้องอาเนยเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง